สวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะวันนี้ก็ มาอยู่กับชีวิตของ Mark Burger อีกแล้วฮะก็เพิ่งตื่นนอนนะวันนี้วันอะไรเนี่ยวันนี้วัน อะไรวะ วันจันทร์แล้วมาร์คต้องไปเรียนนะครับวันนี้นี่เวลา 7 โมงแล้วอีกแป๊บ <laughs> 8 โมงไปเรียนทันไหมทันรีบกินนะรีบโซยฮะ ไปเรียนผมชีวิตฮะ วันสบายๆนะสงสัยคลิปนี้น่าจะไม่ได้นี่แน่เลยอะ ไม่ได้ไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กแน่เลยครับ เรามีอาชีพนะทุกคนมีพี่เลี้ยงเด็กนะครับตอนนี้นะครับ อ้าวมีเมลว่ะ Delivery มาว่ะบินว่ะโอ้โห ดูสิทุกคนค่าใช้จ่ายมันเยอะนะ <laughs> ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะน้ำ4ไฟฟ้า16นะครับโทโอ้โหนี่อะไรเนี่ยลอตแวตลอตแท็กอะไรวะน่ะ เสียโคตรเยอะอะไรไม่รู้ ให้ผลการเรียนแบบ excellent ว่ะ excellent โหดจัด มายังมาก็ไม่กลับอีกเหรอ ยังไม่กลับยังไม่กลับยังไม่กลับฮะรอไปก่อนรอไปก่อนนะรอไปก่อน ตอนนี้เหลือตังค์เท่าไหร่เหลือ 8,900 ทุกคนนะ นี่ยังไม่จ่ายบินบินซิมาร์ค ดูเมลสิแล้วก็โอ้โหบิน400โอ้ ผลการเรียนแบบ นี่ครับ Baby Sitter นะเพื่อนๆนะต้องทำเสาร์อาทิตย์นะ จะเริ่มในอีก6วันยังแบบโอ้โหชิวๆอะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ ป่ะมาร์คเราไปนี่ดีกว่าเว้ย อ้าว อาบน้ำไปเพื่อน อาบน้ำเว้ย โซเชียลนี่คือเต็มมากจากการที่เราไปแบบปาร์ตี้มานะทุกคนนะคือแบบ เต็มกราฟอะสุดจัด Make sim another happy เหรอแชร์ไอเดีย เราต้องหาเพื่อนก่อนทุกคนนะ ไหนข้างนอกมีเหยื่อปะ มีเหยื่อปะไม่มีเลยวะ มีมาแล้ววะ คุยกับไอ้หล่อเดียววะ มาหล่อเว้ย เป็นเพื่อนกันหน่อยเว้ย
Oh,
แล้วซีกูเฉยเลยมาถึงซีกูเฉยเลยต้องแชร์
Free.
ไอเดียเหรอแชร์ไอเดียเหรอ
Barovi Sense.
แชร์ไอเดียเหรอ
Shabini Jabit. Turp System. Shima Corbus.
อ้าว เอ้านอนเลยเหรอ ไม่นอนเพื่อน เพื่อนใจเย็นเพื่อนมากินอาหารดีกว่าเว้ย5 บาทไป Energy ก็จะหมดนะครับผม ต้องดู homework ไหมเนี่ย เดี๋ยวทีวีพังไหมเนี่ย อ๋อไม่พัง ผมงงว่าภาพมันแบบ ห่วยแตกจัด <laughs> ห่วยแตกจัดถึงก็พัง ไม่พังนะครับ 2 ทุ่มแล้วนอนเลยนอนเลยเหรอ เออนอนก็ได้ คือเตียงเรามันเติมพลังช้าไงทุกคนนะ เตียงเรามันไม่ดีอะ เดี๋ยวผมขอทำงานก่อน เดี๋ยวจะเริ่ม จากเตียงก่อนเลย เดี๋ยวเราจะเมคเตียงให้ดีกว่านี้อะ จาก 8,900 หรือ 8,400 แล้ว คิดว่างานเสาร์อาทิตย์น่าจะได้นะ แล้วเมื่อไหร่เราจะหลุดจากการเรียนวะทุกคน ไม่รู้อ่ะ เป็นไรกับเตียงไม่สบายใช่ไหมเออ เตียงไม่สบายครับ นี่อะไรเพื่อน นายอ่านหนังสืออีกแล้วเหรอ นายกินข้าวดีกว่า เชื่อเรานาย น่ะแล้วก็มากองอีกแล้ว ครั้งนี้ตื่นเร็วนะ นี่ไง แชทกับแคสเซนด้านะครับ เพื่อนซี เพื่อนรักฉันรักเธอ ดูอะไรวะ อ๋อเป็นข่าวผม พอเราเล่นแล้วมันก็เลยแบบเป็นภาพมัวๆอ๋อทีวีมันยังไม่เสียนะครับ นึกว่าเสีย เคลียร์เลย เคลียร์เลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย เก็บให้หมด ทำอะไรเพื่อน มา ฮะ เดี๋ยว homework เหรอ ชิบหายแล้วไม่ทำงาน เอากันปะ <laughs> ชิบหายแล้วทุกคน เรา อู้งานครับผม เรา บูลลี่ แล้วก็ เอ้ย เอาสิ เรียกว่าโคตร excellent ผลการเรียนแบบ เอาเรื่องจัดๆ ไป ดู homework ไปทุกคนไป ทำ homework เสร็จแล้วก็เดี๋ยวทำอาหารครับผมทำอาหารนะ เรากินเป็นแบบสบายๆเนาะ นี่ปะ7 บาทสบายๆครับ กินของแพงซะด้วย7 บาทแพงนะว่าไม่รู้ ไปเก็บพอฮะการบ้านจบ ต่างประเทศเขามีการบ้านทุกวันเลยเหรอวะ ของไทยยังไม่มีทุกวันเลยใช่ไหม ใช่ไหม เต็มกราฟ เออล้างด้วยเพื่อนกำลังจะบ่นเลยว่าไม่ล้างเหรอ มาอีกแล้ว pop music แล้วมาทำภารกิจเอ้า มาสิเข้ามาก่อนสิ เข้ามาสิแคสซานด้า
Yep,
อย่าฝืนไหน
Day.
ได้เพื่อนละมา
So my floor.
นั่งคุยอะ เรียกว่านั่งหลีสาวในบ้านตัวเองครับผม
Lempinu, Elfon, Nabini Dep.
มีไฟส่องหน้าด้วยอย่างกับสัมภาษณ์ โยกว่ะ โยกว่ะ สาวมาบ้านแล้วมันเต้นโชว์ <laughs> สาวมาแล้วมันเต้นโชว์ โคตรสุด เฮ้ยเราต้องพังเพลงป๊อปไม่ใช่เหรอเพื่อนใช่ป่ะ เออป๊อปมิวสิกมา
Hey! What's up?
อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนแหมจะรีบนอนไปไหนละมาร์ค เพื่อนยังไม่กลับบ้านเลยครับใจเย็นๆนะครับ เออชุดหล่อเลยเปลี่ยนชุดเลย แล้วก็มาเต้นนะผมมาเต้น เอ้ยมาร์คมึงนอนเดี๋ยวนะมึงเผลอไม่ได้นะ <laughs> มึงเผลอไม่ได้มึงหลับ มึงเผลอปุ๊บมึงหลับ
Lempinu. Fooling.
เพื่อนซีเลยกับแคสเซนด้าผม นี่ก็ เคฮอกลับบ้านแล้วผมกลับบ้าน เป็นเจ้าบ้านที่น่ารักมากเลยนะคือแม่งหลับก่อนแขกอีกฮะตลอดเลยไอ้มาร์กเนี่ย แขกอยู่อยู่ไปเลยเว้ยนอนก่อนเว้ย โอเคควรอาบน้ำเถอะครับ กินแบบพึ่งแล้วนี่ <laughs> ตี 4แล้วว่ามามาร์กมา ทำอาหารไว้เพื่อน เอาอะไรกินดีอะกินแฮมปะแฮมควิกมิลไป กินแบบง่ายๆสบายๆครับ นี่ฟังอะไรอะ romantic music มา listen to เดี๋ยวก่อนเราต้อง change station กันแล้วผมไป romantic romance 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 ผมเปลี่ยนอะ Extra Credit Work โอ้โหเรียกว่าแบบ การที่เป็นคนจีเนียนี่คือแบบ หยุดไม่ได้ผมหยุด <laughs> ไม่ได้การทำการบ้านเหรอเพื่อนมันใช่เหรอวะ นะเล่นอีกสักวันแล้วกันผมเล่นอีกสักวันเดี๋ยวผมก็ค่อยคัดคลิปแล้วกันนะพอดีแบบ รู้สึกว่าแต่ละคลิปมันแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยผมว่านานไปหน่อยครับขอแบบแป๊บๆพอละ ทิ้งอย่าบ้างเพื่อน นี่จะไปเรียนอะไรนี่หว่าใช่ไหม ไปเถอะ เอาเว้ยดูผลการเรียนดิ ขึ้นมา ขึ้นแบบ ขึ้นนะเรียกว่าโอ้โหแบบ สุดข้อนะครับผมการเรียนที่คือแบบ เบอร์หนึ่งอ่ะตัวตึงอ่ะเป็นตัวตึงในคลาส มีคนมาบ้านอีกแล้วเหรอมาร์ค นี่เพื่อนจะมาหาเองทุกวันเลยเหรอ อยากนอนว่ะ เพื่อนไป กูนอนก่อนละ พูดเลยพูดเลย มาทำอาหารครับ เอาไงเพื่อนเดี๋ยว นะใช่ได้มาอีกแล้วเหรอ มาเข้ามาก่อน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  กินนะกินข้าวกินข้าวก่อน โคตรคึกคักบ้านเนี้ย อ่านหนังสือโคตรจีเนียส อย่าวิดพื้นพลังมันหมดเร็ว อ่ะมาเข้ามาครับอยากมาคนเข้ามา รับแขกทุกคนครับผม แชทแชทแชทอ่ะแชทไป พลังแห่งโซเชียล <laughs> เข้าห้องนอนกูไปแล้วล่าสุดใจะเย็นนะ โอ้นี่มัน ฝรั่งมันคือแบบไปเข้าห้องนอนกันได้เหรอครับ ไม่ได้ในเมืองไทยคือแบบ <laughs> เพิ่งเจอครั้งแรกเข้าห้องนอนแล้วครับนอนละอ่ะเจอกันทุกคนนะ ใครอยู่ก็อยู่อะ พลังมาร์กหมดแล้วครับผมตอนนี้ ดิ้งดองดิ้งดองเลย <laughs> ฟินเลยอะเรียกว่าอ่านหนังสือผมฟินจัด เพื่อนเก็บแก้วน้ำด้วย โหใช้ตะคุมเลยว่ะใช้ไฟตีบ้านคุ้มจัดนี่4 ทุ่ม 4 ทุ่มยังไม่กลับบ้านเลยเนี่ยทีวีจะหายไหม ไม่กลับจริงนะ4 ทุ่มนะ โอ้โหกลับ5 ทุ่มทุกคน ดึกมากครับผม ดึกโคตร นะชีวิตของมาร์ค ตื่นเลยเพื่อนตื่นแล้วมั้ง ต้องเปลี่ยนเตียงจริงๆว่ะเดี๋ยวผมขอนี่ก่อน ผมขอนู่นทำงานก่อนมีตังค์ก่อนผมจะเปลี่ยนเตียงอะ ให้มันดีขึ้นหน่อย แล้วก็ใช้อันนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรา have a quick meal ไปครับผมอ่ะเอาเป็นแบบชีสแล้วกัน อ้าวต้อง clean up แล้วเนี่ย อ้าวการบ้านอีกแล้วเพื่อน นายไม่ทำอีกแล้วเมื่อวานอ่ะวันเมาส์เหรอ ไปเรียนก่อน การบ้านไม่ทำฮะ อ้าวทำไมกลับมาอย่างนี้เลยอ่ะ อ๋อเราเป็น high school เกรด A แล้วใช่ไหม A student แล้วครับผม A student แล้วเมื่อกี้เป็น B นะนี่ขึ้นมา A แล้วครับ แต่ลืมทำการบ้านครับผมมาร์ค หิวข้าวอีกแล้วว่ะ เอาเป็นนี่ครับมา ฝีมือ cooking ของเขา ไม่มีไฟไหม้ใช่ปะ ถ้าซิมหนึ่งมันต้องมีไฟไหม้ทุกคนคลาสสิกเลย ทำอะไรมาร์ค ดูเว็บเหรอ ทำการบ้านก่อนเลยเพื่อน ก่อนนอนทำการบ้านครับผม เราอุตส่าห์ได้ขึ้นคลาสเป็นเกรด A แล้วฮะต้องทำการบ้านนะฮะ นะเดี๋ยวผมขอตัดจบวันนี้แล้วกันครับ มันอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะคลิปนี้เพราะว่าแบบ มาอีกแล้ววะ มา เฮ้ยมาทุกวันเลยเหรอโอเคโอเคมา รอแป๊บเพื่อนทำบ้านอยู่ เพื่อนบอกว่าคุณรอนานมากครับทำงานบ้าน ก็ซิทอัพโชว์สาวครับผม นี่คุยเกี่ยวกับการทำอาหารเราเก่งครับทำอาหารทุกคน ไปห้องน้ำผมเดี๋ยวมาฮะ
Even
คาเซนด้า เธอมา บ้านทุกวันเลยเหรอ
Zula. Supreme.
เรียกว่าเราคุยกันทุกวันนะผม จากความเป็นเพื่อนครับผมแปลเปลี่ยนเป็นการมาลุกลานบ้านทุกวัน <laughs> อะไรวะ Gossip Action อะไรบ้างครับผม romance ได้ด้วยนะ romance ได้ด้วยครับผม นี่เลยคุยเรื่องก็คุณโสดหรือเปล่าครับ โอ้ซิงเกิลครับผมซิงเกิลนะยังโสดครับผมยังเรียกว่า ยังมีหวังครับผมมาร์คเริ่มมีหวังครับ ตาเริ่มเป็นประกายแล้วครับผม romance นะฮะ เรียกว่าเราต้องคุยเรื่องกับโรแมนติกกับแคสเซนด้าครับผม ทำอะไรมาร์ค ดูอะไรดูเว็บเหรอ
Slacken Wasabi Barpina.
นึกว่า make
Wig but on chibi. Snasha. Wasabi Barpina.
friend make friend ไปเรื่อยฮะ
Narima Ufamare. <laughs> Your Jobaba.
คนนี้คุยยัน5 ทุ่มไม่หลับไม่นอน นอนไหมเพื่อน นอนไหม นอนดีกว่าแย่ๆฮะ อ่ะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวคงตัดเท่านี้นะครับพอดีคลิปมันดูนานเกินไปเนอะเห็นมีครึ่งชั่วโมงปะคลิป EP กันก่อนนะครับเดี๋ยวคงตัดแค่นี้ก่อนนะครับยังไงเดี๋ยว ติดตามกันต่อผมว่าใน part หน้าน่าจะนี่แหละน่าจะได้ ทำงานเสริมยังวะ วันศุกร์เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผมได้ถึงเวลาทำงานเสริมแล้วงานที่แบบเราไปสมัครไว้ทุกคนนะได้33 บาทต่อชั่วโมง โคตรน้อยแต่เดี๋ยวลองทำดู2 วันไม่รู้จะพอกินไหมฮะในอนาคตนะโอเคครับผมงั้นเดี๋ยว เจอกันอีกทีนึงคลิปหน้านะครับยังไงผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้หน่อยหนึ่งนะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเวลาผมลงคลิปหรือไลฟ์สดอ่ะมันจะได้แจ้งเตือนนะครับแล้วก็ ผมฝากกดไลค์กด sub แฟนเพจของ 3TS Channel ไว้ด้วยนะครับสุดท้ายมีอะไรก็เหมือนเดิมเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะมาไล่ดูอ่านคอมเมนต์ให้นะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงครับบ๊ายบายครับผม